วันนี้ครับมาพบกับคำถามยอดฮิตและก็ปัญหายอดนิยมครับ ที่ทำให้คุณขอสินเชื่อไฟแนนซ์ผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสองหัวข้อที่เราจะมาให้ความรู้วันนี้ครับ จะทำให้คุณขออนุมัติสินเชื่อได้อย่างง่ายดายครับ หัวข้อแรกครับก็คือคำว่าติดแท็กซิ่งครับ คำนี้ครับเป็นคำที่เป็นคำถามเข้ามาเยอะมากๆใน inbox ของ Champ Autocar นะครับว่า
ครับผม
ติดแท็กซิ่งเนี่ยมันคืออะไรครับ วันนี้คุณบันครับจะมาตอบข้อสงสัยให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ติดแท็กซิ่งนี้คืออย่างไรครับคุณบันครับ
แท็กซิ่งเอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับผมในการเช่าซื้อสินเชื่อรถยนต์มือสอง
ครับผม ครับ
แท็กซิ่งก็คือคุณอะไปเช็คเครดิตบูโรมาไม่ว่าคุณจะไปทำบัตรเครดิตบัตรเฟิร์สจอยบัตรอีออนก็แล้วแต่ในระยะเวลาหนึ่งเดือนแล้วคุณจะมาเช่าซื้อรถกับเรานั่นแหละคือแท็กซิ่ง
อืม อืม ครับ ครับ
ครับผม
แต่คำว่าติดแท็กซิ่งเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ว่าติดแล้วก็สามารถที่จะขอสินเชื่อได้ แล้วก็ติดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รับการอนุมัติเลย ใช่ไหมคุณบัน
อ่ามันแยกย่อยไปอีกนิดนึงสำหรับไฟแนนซ์ก็คือแท็กซิ่งคุณไปกู้ไปเช็คมาหนึ่งครั้งเพื่อทำบัตรอีออน
คือช่วยอธิบายตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม ครับ ครับ
แล้วคุณมาเช่าซื้อรถยนต์อ่ะได้
ครับ
ได้แต่ว่าไอ้สินเชื่อในการเช่าซื้อรถยนต์อ่ะ
อืม
คุณจะโดนตัวอะไรอ่ะตัวตัวจัดไฟแนนซ์อ่ะจะต่ำกว่าคนที่ว่ามีประวัติ
อืม ได้สกอร์น้อยลงมา
อ่าสกอร์สกอร์
อาจจะต้องใช้เงินดาวน์เยอะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินดาวน์เยอะ
อาจจะต้องมา
แล้ว
อาจจะต้องมาคุยเป็นเคสเคสไป
ใช่ต้องมาคุยกัน
ครับ
เพราะบางคนเขาก็มีเงินดาวน์เป็นแสนคุณปั๊ม
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับแท็กซิ่งแต่กรณีที่คุณไปทำอาจจะไปไปเช็คเครดิตของบัตรมา
อืม อืม ครับ
สามตัว
อืม
สี่ตัวในระยะเวลาภายในเดือนสองเดือนนี้คุณไปเช็คมาบัตร
อืม
First Choice บัตร อีออน บัตรเครดิตแบบนี้ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยไฟแนนซ์ไม่เอาเลยครับผม
ครับ ครับ ครับผม คิดว่าทุกคนคงหายข้อสงสัยกันแล้วนะครับ
ครับผม
ต่อไปครับหัวข้อที่สองก็คือว่าคำว่าไม่มีประวัติ
กับ
เอ๊ะ มันเป็นยังไง
กับมีประวัติ
ก็อ่ะกับมีประวัติมันเป็นแบบไหน
อ่า ไม่มีประวัติกับมีประวัติอ่าตอนนี้ก่อนลูกค้าจะเดินทางเข้ามาเช่าซื้อรถยนต์กับ
ครับ อืม ครับ
Champ Autocar ผมก็พยายามถามว่าคำว่ามีประวัติกับไม่มีประวัติลูกค้าก็ถามอะไรคือมีประวัติหรือไม่มีเอาง่ายๆรวมๆกลมๆเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ไม่มีประวัติคือคุณไม่เคยไปซื้อสินเชื่อไม่เคยไปทำสินเชื่อเกี่ยวกับเครดิตบูโร
อืม อ่า
อะไรก็แล้วแต่ไม่เคยเลย
อ่า
นั่นคือไม่มีประวัติ
อืม
ไม่มีเลยเหมือนคุณป้ามะ
ครับ
เป็นคนปกติอยู่บ้านเฉยๆไปกู้กธกสก็ไม่กู้ให้กู้ออมสินก็ไม่กู้นั่นคือไม่มีประวัติ
ใช่
และสำหรับผู้บุคคลที่ว่ามีอ๋อแต่ในการเช่าซื้อรถยนต์ในการบุคคลที่ไม่มีประวัติไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับ
ครับ ครับ ครับ
เช่าซื้อได้เลย
ถ้ามีประวัตินี้จัดได้เต็มจำนวนไปเลย
เอาที่ไม่ซื้อเอาที่ไม่มีประวัติก่อนเช่าซื้อได้แน่นอนครับอาจจะตัวคูณอาจจะอาจจะดาวสักหมื่นสองหมื่นจบเคสอะไรแบบนี้ได้
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
แล้วมาคุยกันเรื่องลูกค้าที่
อืม
ที่มีประวัติ
อืม
คุณปั๊มก็พอจะรู้เอาคนที่มีประวัติที่คุณปั๊มรู้เป็นยังไงบ้างอะ
อืม คนที่มีประวัติก็คือคุณเนี่ยมีการผ่อนสินเชื่อไฟแนนซ์ ตัวไหนก็ได้สักตัวครับเช่นผ่อนบัตรเฟิร์สชอยบัตรอีออนผ่อนบ้านผ่อนรถ
ใช่ผ่อนบ้านผ่อนรถ
แล้วก็มีการผ่อนที่ดีด้วยนะครับ
ครับ
ไม่ผ่อนแบบติดติดขัดขัด
อ่า
ผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง
แยกไปอีกนิดนึง
อ่า
มีประวัติที่ไม่มีล่าช้าเลย
อืม อืม
คุณจะเป็นลูกค้าที่ประวัติดีกู้สามารถที่จะกู้
อืม อ่า
เครดิตได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ไฟแนนซ์
อืม ครับ
แล้วพวกที่ว่ามีประวัติแล้วผ่อนล่าช้าในเดือน
อืม
เหมือนกับคุณปั๊มผ่อนรถอยู่คันหนึ่ง
อืมอืม อืม
อาอาจจะช้าภายในเดือนก็คือ
อืม
ให้ผ่อนวันที่ห้าไปผ่อนวันที่ยี่สิบ
อืม อืม
เช่าซื้อได้ครับไม่มีปัญหา
คือไม่ผ่อนไม่ค้างข้ามเดือน
ไม่ค้างข้ามเดือนไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณปั๊มค้างเกินสองเดือนหรือถึงสามเดือนณตอนนี้
อืม อืม
ติดเครดิตเลยครับผม
ครับ
ติดเครดิตบูโรเลยครับ
ครับ
ก็มีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษา
อืม
สอบถามเรื่องเอกสารของเรา ช่วยทุกกันดันอะไรคุณปั๊ม
ดันทุกเคสครับ
ครับ
เรามีทีมงานไฟแนนซ์มืออาชีพและคุณภาพครับพร้อมพาคุณผ่านทุกเคสเพียงแค่คุณยกหูโทรศัพท์หรือโทรเข้ามาปรึกษาเราหรือเข้ามาที่ออฟฟิศ
ก็ ใช่ใช่ ครับ
Champ Autocar ก็ได้นะครับ
ครับผม
พิกัดโชว์รูมของเรานะครับ Champ Autocar ครับอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรสุราษฎร์ธานีครับ
ครับผม
อำเภอเมือง
ครับ
เลยเซ็นทรัลมาครับก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือแต่ท่านไม่มั่นใจสงสัยตรงไหนครับก็โทรมาได้เลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ
ครับผม
ทีมงานเราพร้อมรับ
ยินดีพร้อมที่จะ
ตอบคำถามให้กับท่าน
รับทุกคน ยินดีพร้อมที่จะรับทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับผม
Champ Autocar ครับและที่นี่ครับ
ครับผม
Champ Autocar รถสวยรถดีการันตีคุณภาพแล้วก็ warranty หลังการขายครับ
หลังการขาย เดี๋ยวมี
อืม
เหตุการณ์ข้อเสนอดีๆมีแชมเปญของไฟแนนซ์มียอดดอกบงดอกเบี้ยพิเศษเดี๋ยวเราจะมา
อืม อัปเดต
นำเสนอกันอีกทีแล้วกันคุณปั๊ม
นำเสนออัปเดตให้กับลูกค้าด้วยๆนะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านครับพี่น้องชาว Facebook แล้วก็พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อย่าลืมที่ท่านจะกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อไม่พลาดข่าวสารนะครับผม
กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราและก็เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆเมื่อเรามีการอัปเดตนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ครับเราสองคนขอตัว พูดคำว่า
กล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ครับ